หลอดไฟอัจฉริยะจาก eaker ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมมีดีกว่าที่เห็นมากๆ มีไฟ อาร์ จี บี มากถึง สิบหก ล้านสีนะครับ แล้วเขาก็มีฟังก์ชันมากมาย มาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ สามารถปรับความสว่างของหลอดไฟได้ เปลี่ยนสีโทนสีของหลอดไฟได้ผ่านมือถือ ตัวแอปพลิเคชันใช้งานง่ายครับ มีคู่มือเป็นภาษาไทยด้วย และที่สำคัญก็คือราคาค่อนข้างถูกแล้วก็ติดตั้งง่ายมากๆ ยกตัวอย่างฟังก์ชันนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนสีเป็นไฟ อาร์ จี บี ได้หลากหลายสีมากๆ คืออันนี้ผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ปรับโทนสีของหลอดไฟตาม mood บรรยากาศต่างๆ อีกหนึ่งฟังก์ชันเลยก็คือสามารถรองรับการสั่งด้วยเสียงด้วยครับ แล้วก็สามารถ sync กับเสียงเพลง เป็นไฟตามจังหวะเพลงได้ด้วย หลอดไฟลูกเล่นเยอะขนาดนี้ผมจะบอกราคาว่าไม่เกิน สอง ใบแดงครับ ซึ่งใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ ปิดท้ายนะครับเขายังมีฟังก์ชันตั้งเวลาเปิดปิดหลอดไฟได้ด้วย ใครที่อยากเข้าไปดูสินค้าก่อนนะครับ คลิกที่ตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือได้เลยครับ